คันนี้ส่งมอบเมื่อไหร่
เร็วๆนี้เพราะว่ายังไม่เสร็จเหลือแอร์ไฟเพราะว่าทำท่อมาแล้วเหลือแอร์ไฟเก็บงานตรวจเช็ครายละเอียดล้างขัดฟอกจบรายการพวกนี้ก็ส่งมาไปเลยก็สเปคกระบะคันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นพื้นเรียบนะฮะสเปคที่ลูกค้าเขาต้องการเลยคือหนึ่งนะครับโปหน้านะหนึ่งคือต้องแข็งแรงสองคือความสูงเนี่ยสองเมตรสิบเก้าเซนนะครับและที่สำคัญคือเว้นช่วงหน้าไว้นิดนึงนะฮะตามสเปคคันเก่าของลูกค้าคือเราก็เว้นหน้าข้างหน้าเนี้ยไว้ให้อยู่ที่สักประมาณห้าสิบห้าเซนนะในเรื่องของการ service อะไรต่างๆนะครับด้านบนนะมีที่เก็บผ้าใบให้นะครับส่วนด้านข้างก็เป็น standard ทั่วไปเลยนะครับมีซุ้มล้อให้กันชนข้างก็เซ็ตให้ตามหลักขนส่งนะครับพื้นเรียบ นี่อย่างหนา เพิ่มเติมนะครับคือด้านหลังนะครับฝาท้ายของเรานะเราทำให้ตามสเปคลูกค้าก็คือความสูงอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับแปดสิบเซนแบบนี้แปดสิบเซนนี่แล้วก็มีตะขอดึงให้ด้วยนะเพื่อความแข็งแรงนะครับด้านหลังนะครับถ้าเป็น standard ทั่วไปนะครับในส่วนของรางรถไฟนี้อาจจะมีแค่สามรางนะครับตัวนี้ที่เราใส่มาเราบอกลูกค้าว่าเดี๋ยวเราจัดการแข็งแรงให้เลยนะเพราะว่าเวลาใช้งานจริงลูกค้าต้องเปิดฝาท้ายเราจัดการรางรถไฟเนี่ยให้ทั้งหมดห้าตัวนะครับและยังไม่พอมีเหล็กค้ำฝาท้ายเพิ่มอีกสองอันนะฮะเป็นเหล็กแบบว่าเหล็กตัว C นะเพิ่มเข้ามาแล้วก็เวลาเปิดมาปุ๊บก็ให้มันล็อกกับตัวด้านล่างตรงนี้นะครับเมื่อกี้ลืมพูดไปที่บอกว่าทำไมต้องทำตามสเปคลูกค้าหนึ่งคือลูกค้าเขาไปลากพ่วงใช่ไหมแล้วทีเนี้ยการที่ลูกค้าจะไปลากพ่วงเนี่ยลูกค้าวิ่งงานกับ เอส ซี จี นั่นหมายความว่าการที่เขาจะชั่งน้ำหนักอ่ะเขาไม่สามารถชั่งตัวแม่อย่างเดียวหรือตัวลูกอย่างเดียวได้เวลาเขาชั่งเขาต้องชั่งตัวแม่พร้อมลูกทีเดียวเลยซึ่งคันเก่าลูกค้าเนี่ยตอนที่เขาใช้งานอยู่ล้อหน้านี่นี่ปลายล้อหน้านะถึงปลายล้อหลังลูกพ่วงอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะเลยตาชั่งแล้วนั่นหมายความว่าลูกค้ามาซื้อปุ๊บอ่ะลูกค้าก็อยากได้สเปคที่มันใกล้เคียงกับรถคันเก่าหรือถ้ามันสั้นกว่านี้หน่อยก็จะปลอดภัยนะครับซึ่งเราจัดการให้ตามนี้แล้วเราก็ลองวัดมาคร่าวๆแล้วก็ไม่น่าเกินเลยครับน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ลูกค้าต้องการพอดีนะครับเราจัดการใส่ยางใหม่ให้กับลูกค้าเลย ยางใหม่ทั้งหมดสิบสองเส้นแล้วก็กระทะใหม่ทั้งหมดสิบสองใบรายละเอียดอื่นๆอย่างเช่นพวกของเหลวน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายจาระบีกองเครื่องกองโซล่าตรงนั้นเราเปลี่ยนให้หมดช่วงล่างใหญ่เรื่องเพลาท้ายเรื่องอะไรพวกนี้มันก็จะใหญ่กว่าการรับน้ำหนักอะไรพวกนี้ก็จะได้มากกว่ามันแน่นอนอยู่แล้วกว่าตัวช่วงล่างเล็กนะครับแล้วก็ระบบลากพ่วงของเรานะใช้ทั่วไปเลยนะก็คือ standard ทั่วไปนะที่เราใช้กันมาก็คือเป็นตัว เค ที เค นะครับก็คือคุณภาพมากเลยนะครับ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือสายสายลม สายลมที่จะต่อกับตัวตัวลูกต่อกับตัวแม่ เพราะว่าตัวลูกเนี่ยมันก็ต้องเวลาจะเบรกนู่นนี่นั่นมันก็ต้องใช้ระบบลมเหมือนกัน ซึ่งเวลามันลิงก์กันเนี่ยมันก็ต้องลิงก์ลมจากตัวแม่วิ่งเข้าไปตัวลูกเหมือนกัน บางคนถามนะว่าทำไมต้องใช้ลำโพงของ เค ที เค นะครับ เพราะว่าถ้าใช้เป็นลำโพง เจ บี แอล หรือ Marshall เวลาเปิดใช้งานมันอาจจะขึ้นว่า Bluetooth device is ready to pair นี่ เราเลยต้องใช้เป็นลำโพง เค ที เค นะครับ จะได้ไม่มีเสียงอะไรพวกนี้ออกมานะครับ นี่ ภายในของ Euro ห้า ก็จะประมาณนี้นะครับของ Isuzu Giga ก็เหมือนเดิมนะครับ เราที่เราเซตให้ลูกค้าแต่ละเจ้าก็คือเบาะภายในเราหุ้มให้นะครับ เป็นทั้งเบาะคนขับ เบาะคนนั่ง แล้วก็เบาะนอนแบบนี้นะครับ ภายในโดยรวมถือว่าสวยงามมากๆนี่เซ็ตทุกอย่างขัดฟอกให้เรียบร้อย คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา เจ็ด speed เกียร์ธรรมดา เจ็ด speed ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นรหัสเครื่อง หก ยู แซด หนึ่ง นะครับ หก ยู แซด หนึ่ง แล้วก็แรงม้าทำได้อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ เซ็ตค่า standard นะ สามร้อยแปดสิบ แรงม้า สภาพสวยงามมาก อ่ะเดี๋ยวดูนะ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดด้านหน้าให้ดู เพราะว่างานเราอ่ะถือว่าโอเคมากนะครับ เราไม่ได้คำนึงถึงว่างานกระบะอย่างเดียวนะ เราคำนึงถึงงานสีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่างานสีของเราที่เราทำนี่ เราเก็บงานทุกเม็ดเก็บทุกรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือว่าด้านนอก ด้านในคือเราจัดการให้ทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้สวยๆงามๆนะครับ ถูกใจนะ สายซิ่งแน่นอน บางคนเขาก็ดูเรื่องเรื่องว่าความสะอาดสภาพด้านในเป็นยังไงหนึ่งนะสองคือเขาจะมาดูพวกนี้ พวกรอยต่อพวกนี้สำคัญคือที่ว่าถ้ามันจะมีเห็นได้ชัดเลย มันจะเป็นรอยต่ออีกแบบหนึ่งการทำงานอีกแบบหนึ่ง นั่นหมายความว่ารถอาจจะมีการเคยชนมาแล้ว เคยชนมาแล้วแล้วก็มาเคาะปะผุดัดทุกอย่างใหม่หมดทำเป็นรถคันหนึ่งขึ้นมา ตรงเนี้ยเป็นไปได้นี่คือสิ่งที่ลูกค้าเขามองเหมือนกัน แต่รถของเราทุกคันไม่ได้ซื้อรถอุบัติเหตุ หรือว่าซื้อรถที่มีการเสียหายอะไรแต่อย่างใดนะครับ รถทุกคันที่เราซื้อซื้อจากลานประมูลทั้งหมด ลานประมูลมันยังมีหลายเกรดอีกเกรด A B C D รถที่เราซื้อก็จะเป็นเกรด A B C D
เป็นเพลงอะไร
เราไม่ซื้อนะครับ เราซื้อรถเกรด A เท่านั้นนะ นั่นหมายความว่าถ้าลูกค้ามาถามอย่างถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่มีคำถามมาว่า เอ๊ะทำไมรถเราถึงไม่มีราคาที่มันแบบถูกๆหน่อย เพราะว่ามันเป็นรถที่เราคัดเกรดมาแล้วนะครับ
คำว่ารถคัดเกรดหรือว่าอะไหล่คัดเกรดพวกนี้มันมีประเด็นอยู่นะ มันหมายความว่ายังไง
อืม
บางคนเขาก็ใช้เป็นคำโฆษณา
มันก็ต้องดูที่ว่าเขาได้ทำอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าแค่นั้นเอง อันนี้คือไม่รู้นะ เราไม่ได้ว่าใครนะ แต่ในมุมมองของเราคือรถคัดเกรดหรือว่าอะไรคัดเกรดคือเราคัดเองจริงๆ คัดได้จริงๆ สมมติว่าเราซื้อรถคันหนึ่งอะอย่างผมไปญี่ปุ่นเงี้ย ผมจะซื้อรถคันหนึ่งเงี้ย ผมวิ่งเข้าลานประมูลเลยนะ คือเข้าลานประมูลเช็คทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องสตาร์ททุกอย่างนะ สตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่อง warm เครื่องให้มัน heat ดูซิว่ามีปัญหาน้ำดันเสียงแปลกๆหรือเปล่า สองคือดู ตัวคัสซีมีผุไหมมีอะไรไหมแต่รถที่การประมูลเนี่ยเราไม่สามารถขับได้คือซื้อรถกับ วี ไอ พี เนี่ยนะครับถามว่ามันเป็นรถมือสองก็จริงเวลาอนาคตใช้ไปอ่ะถามว่ามันมีอะไรที่มันอาจจะมีเสียบ้างนู่นนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือรถอ่ะมันเสียได้อยู่แล้วล่ะแต่สิ่งที่เสียไม่ได้คือเสียชื่อบริษัท วี ไอ พี เนี่ยไม่ให้เสียชื่อบริษัทแน่นอนนะครับเราว่าอันนี้น่าจะเป็นจุดเด่นของเราด้วยมั้งเรื่องการคัดรถเช็ครถแล้วก็ประมูลรถเองนี่คือการคัดเกรดของจริงเราคัดมาเองจริงๆครับผม